แสงแรกของวัน ปลุกให้เหล่านกออกมากินน้ำหวานจากดอกทองหลางป่า ปลุกให้นกเงือกกรามช้างตัวผู้ เริ่มทำกิจวัตรประจำวัน นี่คือแหล่งอาหารเดียวของตัวเมียในโพรงตลอดระยะเวลาสามเดือน นกแก๊กออกหากินพร้อมกันทั้งครอบครัว พวกมันมองหาลูกไม้สุกทั่วทั้งป่า ในวันที่ลมแรง ชะนีมงกุฎจะไม่ขึ้นยอดไม้สูง ฝูงนี้ใช้เวลาช่วงสายกับลูกมหาดที่กำลังสุก เวลากลางวัน นกตบยุง พักผ่อนพรางตัว กลืนไปกับใบไม้แห้งของพื้นป่า ช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของวัน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า หมาใน ผู้ล่าสูงสุดของเขาใหญ่ กลับมากินซากที่พวกมันล่าทิ้งไว้ริมน้ำเมื่อคืนก่อน ยามเย็นที่เงียบสงบ นกกกวัยรุ่นหาลูกไทรสุกเป็นของว่างกินก่อนจะเข้านอน ช้างป่าอาบฝุ่นดินที่โป่งเพื่อไล่แมลงรังควาน ไม่นานนักก่อนดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ฝูงกระทิงเริ่มทยอยออกมาจากชายป่าเพื่อกินหญ้าระบัดใหม่ และนี่คือหนึ่งวันที่ดำเนินไปในป่าก่อนที่แสงจะหมดลง